เทนนิสอาชีพชาย เอทีพี ชาเลนเจอร์ รายการวูไฮ่ ชาเลนเจอร์ ที่สาธารณรัฐประชาชนจีน ในประเภทชายเดี่ยวรอบแรก และนายอุดมโชคนักหวดมือหนึ่งของไทย เอาชนะเชงตีจากไต้หวัน 2-1 เซต 3-6 6-3 และ 6-2 ผ่านเข้าสู่รอบที่ 2 เช่นเดียวกับรุ่นน้องกิติพงศ์วชิระมโนวงศ์มือ 534 ของโลก ที่ก็เอาชนะมายานาน มือ wild card เจ้าถิ่น 2-1 เซตเช่นกัน ทางด้านสนฉัตรและสัญชัยรัติวัฒน์คู่แฝดของไทยพ่ายกับโจเซลินฮวนน่าและกิโลเมรูฟิน 2 นักหวดจากฝรั่งเศส 2-1 เซต ตกรอบแรกประเภทคู่เรียบร้อยแล้ว ส่วนความเคลื่อนไหวกีฬาในบ้านเรา การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.มีคำสั่งให้ถอนใบอนุญาตคำว่าแห่งประเทศไทยออกจากสมาคมบาสเกตบอลแล้ว หลังจากมีปัญหาระหว่างกลุ่มของนายสุรศักดิ์จินวงศ์วัฒนา รักษาการนายกสมาคม และนายสุเทพเบญจโภคีคู่อำนาจเก่า แม้ว่าสหพันธ์บาสเกตบอลนานาชาติหรือฟีบ้าจะเชิญทั้งสองฝ่ายไปเจรจาเพื่อหาข้อยุติแล้วก็ตาม โดยหลังจากนี้ทางกกท.จะตั้งคณะทำงานขึ้นมา เพื่อดำเนินการจัดตั้งองค์กรบาสเกตบอลขึ้นมาใหม่ ในลักษณะเดียวกับสมาคมมวยสากล ขณะที่ขั้วอำนาจเก่าได้ทำหนังสือร้องเรียนไปยังฟีบ้าแล้ว ปิดท้ายที่กรณีกกท.ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง โดยมีนายมนตรีชัยพันธ์เป็นประธาน เพื่อดำเนินการก่อตั้งองค์กรมวยสากลสมัครเล่นใหม่แทนชุดเก่าที่ถูกถอนใบอนุญาต โดยจะต้องส่งรายชื่อคณะกรรมการทั้ง 9 คนให้กับสหพันธ์มวยนานาชาติหรือไอบ้าภายในเดือนนี้นั้น แต่ล่าสุดปรากฏว่าได้มีกลุ่มบุคคลที่ใช้ชื่อว่า Thailand Boxing Association ฉวยโอกาสส่งรายชื่อคณะกรรมการไปให้กับไอบ้าก่อนแล้วทำให้ไอบ้าเกิดความสับสน เดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายเข้าชี้แจงในระหว่างการประชุมไอบ้าในปลายเดือนนี้อีกครั้ง